หายกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ Kilopond วันนี้จะเป็นคลิปการทำ bug ของไอตัวไหนวะอยากรู้ว่าเป็น bug ตัวไหนเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนที่จะไปดูกันด้วยนะครับตอนนี้ใกล้จะ 10,000 sub แล้วเว้ยเดี๋ยวพอครบ 10,000 sub เนี่ยตามที่เราตกลงนะฮะเราจะมาแจกคูปอง50 คูปองนะทั้งหมดสัก3รางวัลพอ150 บาทพอโอเคไหมอย่าแจกเยอะไม่มีตังค์นะฮะซึ่งคลิปวันนี้เนี่ยพูดได้คำเดียวว่าเป็นการทำ bug ระหว่างตัวโทนกับตัวแอนเนตของเรานั่นเองซึ่งพี่ยังไม่ซื้อโทนเลยวะเดี๋ยวเราซื้อโทนกันก่อนดีกว่า เพื่อการลงทุนนะฮะเราก็ต้องยอมเสี่ยงกันหน่อยว่าตอนนี้ bug มันจะตัดออกไปหรือยังจากเซิร์ฟพี่จะเป็นคนทดลองให้พวกเองเองด้วยว่า bug เนี่ยมันออกยัง bug เนี่ยเป็น bug อมตะนะฮะที่ไอตัวเอ็นเน็ตเนี่ยรับรองว่าแบบเลือดลดแต่ว่าสามารถฮิวได้เองโดยที่ไม่ต้องกลับป้อมใหญ่อ่ะ มาก็ซื้อกันเลยดีกว่าไม่พร่ำเพรื่อนะฮะอ่ะก่อนซื้อไปเลย <laughs> คือไม่เคยเล่นโทนมาก่อนนะต้องบอกก่อนนี่ซื้อโทนเนี่ยเพื่อทำคลิปนี้โดยเฉพาะเลยนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะฮะว่าตัวเอ็นเน็ตนี่เป็นตัวไหนครับพี่ผมนึกไม่ออกเอ็นเน็ตก็คือตัวนี้เองนะฮะน้องชายเป็นตัวที่พูดได้คำเดียวว่าเป็น support ที่โดน buff มานะฮะเพราะว่า ulti เนี่ยน่าจะใช้ได้2รอบนะฮะแต่ว่ามีเงื่อนไขว่าเหมือนไอตัวทีมฮีโร่ฝั่งเราต้องอยู่ในวงปะถึงจะใช้ได้2รอบอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะแล้วก็เหมือนไอตัว damage เวทของมันเนี่ยจะโดน buff มาด้วยแต่ว่าแลกไปกับระยะ ulti นะฮะที่ลดลงเหลือเพียงแค่จาก6เม็ดเหลือ 4.5 เม็ดมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะนะครับมาสร้างห้องกันเลย เดี๋ยวเชิญพี่ปรามแป๊บมาดูดิวะทีมไอของเราเนี่ยมีใคร on กันอยู่บ้างตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมีคนอยู่ในกิลไม่กี่คนแล้วนะฮะก็ปัจจุบันก็จะมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะฮะคนที่อยู่ในกิลซึ่งใครอยากเข้ากิลเนี่ยเดี๋ยวมาเข้าในช่วงที่พี่ stream หลังวันที่12พฤษภาคมนี้นะครับส่วนน้องๆที่อยู่ในกิลเนี่ย ช่วงนี้ถือว่าปล่อยปละละเลยไปก่อนแบบเล่นให้อย่างสบายใจแต่หลังวันที่12เนี่ยเราจะมาเข้มงวดกันต่อนะฮะสำหรับคนที่จะเข้ากิลและคนที่ไม่ on กิลเนี่ยเราจะคัดออกทันทีนะฮะแล้วก็พี่จะมีพวกของรางวัลเล็กๆน้อยๆอาจจะแจกเด็กในกิลบ้างนะฮะเพราะว่าพี่มองว่าเด็กในกิลเนี่ยสำคัญกว่านะเพราะว่าเขาเนี่ยมาเล่นกับพี่ในทุก stream เลยโดยฉะนั้นให้คุณค่าเขาหน่อยใครที่เป็นเด็กในกิลเนี่ยคอมเมนต์ไว้นะฮะว่าผมเด็กในกิลผมเด็กในกิลแล้วก็ใครอยากเข้าก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับโอ้หน้านี้มันเปลี่ยนไปแล้วเหรอทุกคน <laughs> เพิ่งรู้ว่าหน้านี้มันเปลี่ยนไปวะแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะสวยขึ้นนะก็อย่างที่บอกนะครับเข้ามาในตัวเกมแล้วเราก็เลือกตัวที่เราต้องเล่นเลยนะฮะซึ่งพี่เนี่ยจะเลือกเป็นโทรนหน้าย่อนนะทุกคน ซึ่งเซต rune ของทัวร์นี้บอกได้คำเดียวครับว่าออกไม่เป็นนะเพราะไม่เคยจับตัวนี้มาก่อนเลยแล้วงงด้วยว่าต้องเล่นยังไงก็เล่นตามที่มันแนะนำมาก่อนแล้วกันนะ ถ้าพี่เล่นไม่เก่งก็อย่าโทษกันนะครับเพราะว่าแค่มารีวิวให้ดูนะว่าบั๊กนี้เนี่ยยังอยู่หรือเปล่าซึ่งมันพูดได้คำเดียวว่ามันคือบั๊กอมตะที่แบบจะตายแหละไม่ตายแหละแต่เสือกไม่ตายอ่ะ <laughs> ไม่ต้องกลับป้อมเลือดก็ฮิวเองได้อ่ะโอ้ระหว่างที่เรารีวิวนะฮะทีมเราก็จะพบยอนนะฮะที่มีชื่อนามสกุลว่าออกทุกเกมกดเข้าเพื่อ <laughs> ใช่มึงกดเข้ามาเล่นเพื่ออะไรวะเนี่ยแล้วมึงออกทุกเกมแล้วมึงกดเข้ามาเล่นเพื่ออะไรแต่ฝั่งตรงข้ามนี่พูดได้คำเดียวว่าโอ้โหเราเจอทีมโหดว่ะทุกคนนี่อยากน็อกใหม่แล้วก็อีกคนคือเทพป่าไม่ได้ป่าโยน <laughs> ว้าว skill 2นี้รู้สึกเหมือนว่าถ้าเรายิง skill 1หมดไปเนี่ย เราค่อยพุ่งถูกไหมแล้วมันจะ reset skill ให้ มันเป็นแบบนั้นไหมวะทุกคนพี่เองก็จำไม่ได้วะ <laughs> เอเน็ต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 มานี่มานี่มานี่ มานี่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 เดินตามมาเดินยอนไม่ต้องเดี๋ยวเราลองใส่ skill เม็ดที่2นะฮะว่ามันยัง bug อยู่ไหม เฮ้ยทุกคนทำไมเอ็นเน็ตเลือดไม่เด้งแล้วอ่ะ เอ้หรือว่าเราต้องออกของอะไรแบบนี้หรือเปล่าวะเราชื่อปาล์มดุมดิมไอ้ชื่อเหมือนพี่ปาล์มแฟนพี่เลยเว้ยเราก็ชื่อปาล์มมุม เอาวะเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเราเอาพลังแฝงหรือว่าเอาอะไรมาผิดนะทุกคนเลยไม่สามารถใช้ได้เนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวขอตั้งใจเล่นแป๊บไม่อยากแพ้วะไม่อยากแพ้วะไม่อยากแพ้ไม่อยากแพ้โอ้โหโดนขอบก็แม่ง stun หน่อยนะ อุ้ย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 แตกมาทีม เพื่อการรีวิวเนี่ยให้เล่นง่ายที่สุดกับพี่ปานะฮะเพราะพี่ปา <laughs> เล่นไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวมันไปรบกวนคนอื่นเขานะฮะถ้าเราไปเล่นในโหมดปกติเนี่ยเราเลยมาสร้างโหมดเล่นเองดีกว่า55นะฮะแล้วก็เดี๋ยวบอกก่อนนะฮะบั๊กนี้เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะโทนกับเอ็นเน็ตโดยเท่านั้นนะฮะซึ่งถ้า GM เห็นเนี่ยอยากให้ GM อ่ะแก้โดยด่วนนะฮะเพราะมันแอบโกงอยู่นะต่อให้มันไม่ได้ฮิวเลือดในปริมาณเยอะแต่ว่าถ้าใครมือไวเนี่ยฮิวเร็วมากเอาละนะฮะตอนนี้เราเข้ามาพบกันในตัวเกมเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะฮะหลอดเลือดของพี่เนี่ยมันลดใกล้จะหมดชีพจรกันแล้วเต็มทีนะฮะเดี๋ยวเราจะให้เอ็นเน็ตเนี่ยเข้าไปในบ่อของไอ้นี่นะของไอ้มังกรอ่ะเข้าไปดิเข้าไปแล้วก็ให้มังกรตีไป หลอดขาวแล้วเธอเดินออกมามานี่มา มานี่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 เดินมานี่เดินมานี่ พี่บอกได้คำเดียวนะฮะว่าทอนเนี่ยจะต้องใช้ skill หนึ่งรัวๆเท่านั้นนะคือมือต้องไวอ่ะแล้วก็เอ็นเน็ตเนี่ยไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับตัว skill ไหนบ้างนะฮะเดี๋ยวเอ็นเน็ตยืนนิ่งๆนะฮะเดี๋ยวลองใช้ดู ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บเราจะสังเกตเห็นนะฮะเวลาทอนใช้ skill เนี่ยหลอดขาวของเอ็นเน็ตเนี่ยมันจะเด้งขึ้นเร็วรัวเลยนะมันจะเด้งขึ้นแบบเร็วมากอะทุกคนซึ่งพอเราใช้เห็นป่ะเดี๋ยวดู ว่าเอ้ยถอนเลือดเพิ่มจริงทุกคน <laughs> เดี๋ยวพอหลอดขาวเต็มใช่ไหมอันเด้งอีกแล้ว เดี๋ยวมาเอ็นเน็ตเรามาเอากันใหม่มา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 นี่มานี่มานี่มานี่เอ็นเน็ตตามมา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 เดี๋ยวเราจะมายืนให้ไอตัวมังกือเนี่ยตีให้เลือดลดทั้งสองเลยมาเอ็นเน็ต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 เลือดมันหนานะทุกคนเลยดูดิมังกรยังตีไม่แตกเลยอ่ะมาเดี๋ยวเราทดลองกันใหม่นะฮะทุกคนตอนนี้เนี่ยเลือดเอ็นเน็ตก็จะมีประมาณ3ปล้อง3ข้อนะเลือดพี่ก็3ข้อเท่ากันเดี๋ยวเรามาดูใช้ skill ที่1แล้วก็เลือกเป็นเม็ดม่วงนะอ่ะปั๊บปั๊บเห็นปะทุกคนจะสังเกตเห็นว่าเม็ดไอเม็ด <laughs> ไอทุกคนจะเห็นนะว่าตอนนี้ยังไม่เต็มนะฮะเลือดก็ยังไม่เต็ม passive ของเอ็นเน็ตก็ยังไม่ได้ใช้งานนะแล้วหลอดขาวเนี่ยก็จะเต็มถ้าเราปล่อยให้หลอดขาวเต็มปกติเนี่ยมาดูกันว่ามัน heal ไหมใกล้จะเต็มแล้วใกล้จะเต็มแล้วเฮ้ยทุกคนครับมันเป็น passive หรือว่ามันไม่ใช่ bug วะอ๋อเข้าใจแล้วนะฮะถ้าให้สรุปเนี่ยการที่เราใช้ skill ของโทนเนี่ยจะทำให้ไอใช้ skill เม็ดพวกนี้เนี่ยจะทำให้ passive ไม่ใช่ทำให้เม็ดไอหลอดขาวพลังงานของมันเนี่ยเด้งเร็วขึ้นนะเว้ยพอหลอดขาวเด้งเร็วขึ้นปุ๊บเราจะมีฮิวเร็วขึ้นไงเข้าใจไหมอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะอ๋อ มันมีข้อจำกัดเหมือนกันอีกทางนะฮะทุกคนก็คือถ้าหลอดขาวเนี่ยมันไม่ได้ลดโดยที่แบบว่ามันไม่ได้เพิ่มโดยวิธีของเราเองเนี่ยมันก็จะไม่เด้งเลือดเรามาฮิวตรงนี้ดีกว่าเรามาฮิวเรามาฮิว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  มือต้องไวจัดๆอะทุกคนดูดิกว่าจะทำได้อะ ดูดิไอ้เหี้ย แต่ถามว่ามันจำเป็นต้องกลับป้อมไหมก็น่ากลับป้อมน่าจะไวกว่านะแต่ว่ามันโชคดีตรงที่เอ็นเน็ตเนี่ยใช้ mana แต่ใช้ mana ไม่เยอะนะฮะส่วนโทนเนี่ยไม่ใช้ mana เลยแล้วดูดิ skill หนึ่งก็ใช้รัวๆไปดิแป๊บเดียวก็เต็มแล้วไอ้เหี้ยเต็มแล้วทุกคนเต็มแล้วปุ๊บ จากผลการทดลองนะฮะพูดได้คำเดียวเลยนะว่าอาจจะสรุปแบบว่ามั่วๆหน่อยนะฮะทุกคนซึ่งไอ้หลอดขาวข้างล่างของ เอ็นเน็ตเนี่ยมันจะ heal ปกติอยู่แล้วตาม passive ของ เอ็นเน็ตใน patch นี้นะฮะคือพอหลอดขาวมันจะเด้งทีละหลอดเนี่ยเด้ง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 จนเต็มเนี่ยมันจะ heal เลือดของเราอยู่แล้วแต่ถ้าเลือดเราไม่ลดเรากด skill เนี่ยปกติมันก็จะไม่ heal แต่ถ้าเลือดเราลดเนี่ย เลือดเราลดนะฮะทุกคนแต่ถ้าหลอดขาวมันเต็มเนี่ยมันก็จะไม่ heal ซึ่งหลอดขาวจะ heal ได้ก็ต่อเมื่อคือหลอดขาวมันไม่ได้เต็มและเลือดเราก็ลดเข้าใจไหมเลือดเราลดหลอดขาวไม่เต็มมันจะฮิวได้และฮิวได้โดยวิธีคือเราทำแบบนี้กับอีกวิธีที่2ก็คือวิธีปกติที่มันฮิวเองเหมือนเมื่อกี้ คลิปนี้นะถ้าใครอยากให้มาเฉลยบั๊กอะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะฮะคอมเมนต์ไว้ใครอยู่ในกิลพี่บ้างเดี๋ยวเรามาทำบั๊กกันในเกมนี้ดีกว่าเอาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย GM ฝากแก้ด้วยนะฮะที่ GM ฝากแก้เนี่ยไม่ใช่แก้การมันไม่ได้เชิงบั๊กหรอกครับแต่ว่ามันเป็นแค่ skill passive อะทำให้ passive พลังงานมันเพิ่มเร็วขึ้นแค่นั้นเองสำหรับเอ็นเน็ตอะการใช้ไอเนี่ยการใช้ skill หนึ่งของโทนอะทำให้พลังงานมันเพิ่มเร็วขึ้นมันเลยแบบว่า ติด passive heal แค่นั้นเองมันไม่ได้ bug โกงอะไรขนาดนั้นหรอกครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย